ไม่เงยมา เล่นอันนี้ดีกว่า เกมอันนี้ผมเคยเล่นไปแล้วนะแต่ จะเล่นอีกแล้วกัน โอเค มา ทุกคนก็เข้ามาอยู่ในเกม เรียบร้อย อันนี้ต้องเรียกรถนะ โอเคเรียกรถ ไม่เดี๋ยวมันเรียกอันนี้ไอ้รางรถไฟอ่ะโอเค มา ค่อยๆโอเค มาไอ้เกมนี้แหละที่ผม ไม่ได้แชมป์เลย แม่งเอ้ยแม่งไปไม่ถึงแม่งตกก่อน เอาเอาชิบหายแล้ว โอเคเร่งความเร็ว โอเค โอเคได้โอเค มาโอเคเดี๋ยวจะไปตรงนี้ โอเคเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ ไม่มีพลาดไอ้น้อง โอเคเฮ้ย มา ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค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 เอาซิงซิง โอ้ไอ้เพนกูสาไปอย่างนี้ ไอ้คุยโอ้ไอ้ซาร่า โอ้ ไอ้เวรเอ้ย โอ้โหแม่งเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย อุตส่าห์ไปอย่างดีเลย โอ้โหแล้วผมไม่น่าพลาดเลยนะเมื่อกี้โอ้ไม่กูพลาด กูตกไอ้ห่า ขี่มาค่อยๆมา อันนี้รอบรอบที่สองเอาชิบหายมีคนติด แม่งเอ้ย มา เร่งความเร็ว ว้าขึ้นไป เอาขาเอาโอเค ไม่ถึงโอ้โห แม่งเอ้ยไม่ถึงว่ะ มาจะถึงไหม ถึงถึงโอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยได้ เฮ้ยได้ว่ะ มา ซิงแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะมาก่อนชิบหายแล้ว โอ้ ลื่นลื่นลื่น ต้องรอก่อนไปเลย ซิงซิงเข้าไป โอเคค่อยๆ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกโอเคโอเค โอเคมาตรงนี้ตรงนี้ โอเค โอเค โอเคอ่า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  อย่าค้างบ่อยอย่าค้างบ่อยโอ้โหแม่งค้างบ่อยชิบหายโอเคไม่เป็นไรปะ โอเคผมยังได้อยู่ อ๋อจุดล้อหายไอ้เหี้ยล้อล้อกูหลุด <laughs> ล้อหลุดล้อหลุดโอเคไม่โอเคยังไปได้ โอ้ยเยอะเยอะ ทำไมมันค้างบ่อยจังเลยอ่ะ <laughs> มาค่อยๆ อืมคือสิเออติด ติดอ้า อุตส่าห์เล่น โอ้โห โอ้โห แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย อุตส่าห์โอ้โหไม่จริง โอ้รู้จะผ่านอยู่แล้วแม่งล้อกูหลุดโอ้โหแม่งไปติดตรงนั้น <laughs> อะไรวะเนี่ย เกมมา อันนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะที่ผมเล่นนะโอ้โหสามรอบเลยอ่ะเอ้ย ขี่ไป โอเคค่อยๆค่อยๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเดี๋ยว ว่าทำไมมันทำไมผมค้างบ่อยจังเลยอ่ะ ไม่รู้นะ มา โอ้ยอย่าชิบหาย แม่งก็มีคนชนว่ะ โอเค โอเคขึ้นไปอ้า นิดเดียว นิดเดียว โอ้โหแม่งนิดเดียวเองไงโอ้ยมา โอเค เฮ้ยอย่าเข้ามาโอ้ย เอ๊ะจะลงมาทำไม โอ้โห จะลงมาทำไมเนี่ยโอ้ซิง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 อ้าใจเย็น โอเค ค่อยๆค่อยๆ โอเคค่อยๆไป โอเคมา โอเคค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติด เฮ้ย โอ้ย โอ้ทำไมมันติดอย่างเงี้ย โอเคได้แล้ว โอเคไปโอเค โอ้ยค้างค้างค้างหน่อยค้างหน่อยโอเค โอเค อ้า โอ้โห โอ้แล้วกูสาตั้งใจเล่น <laughs> มันเจ็บโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะ โอ้เกมนี้มันทำให้ผมเจ็บใจชิบหายเลยแม่งเออเอาแล้ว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 กูจะมาเบียดกูทำไม ไอ้เวนออกก่อนโอ้นั่นแล้วมึงจะมากันหรอก กู กูกูโอ้ย โอ้แล้วมึงจะมาเบียดกันทำไม โอ้โหแม่งเอ้ยกูกำลังจะกดรถแม่งโอ้โห มาตานี่ ตาสุดท้ายแล้ว <laughs> กูไม่ไหวแล้ว เอาแล้วมึงจะชนกูทำไมเนี่ย ก็ไปสิเอา เอาไอ้เชี่ยนี่เอา ไปไปแล้วแล้วโอเค มา ค่อยๆค่อยๆ ค่อยไปโอเคค่อยๆมาตานี้ผมจะไม่ติดเล่นแล้ว เจ้าจริงไอ้น้องเดี๋ยวจะโชว์เทพไปดู มันจะมาเบียดกูทำไม โอ้แล้วไปตัดกูรถ ไอ้เหี้ยโอ้มึงทำได้ไงวะเนี่ย โอ้มึงทำได้ไง โอ้ยเลยกูไม่เล่นแล้ว